Buzz Like Here บันทึกภารกิจ จันทร์ที่ 1 มกราคม ปี 2567 นึกย้อนกลับไปสมัยมัธยมจำได้ว่าเราเคยได้ดูดาวตอนไปค่ายลูกเสือ เป็นอะไรที่สวยงามมากแล้วเราก็ชอบมาก ด้วยความคิดถึงนี้เราจึงออกเดินทางไปศูนย์ฝึกรบพิเศษฤทธิฤาชัย เราออกเดินทางช่วงบ่ายหลังจากเลิกงาน คาดว่าจะถึงที่หมายช่วงค่ำพอดีเวลาดูดาว เราไม่ได้จองห้องพัก ตั้งใจว่าจะไปหาเอาข้างหน้า ระยะทาง 232 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง เดินทางด้วยแกรนด์ฟิลาโน่ของเราด้วยความเร็ว 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรามาถึงจุดทางขึ้นเขาโดยประมาณ 5 โมงกว่าแล้วจะ 6 โมง
ไปปะ ไม่ใช่แล้ว
ครับ Buzz Like Here ตอนนี้ครับอยู่ที่เซเว่นหนองพลับ ขอโทษครับ เดี๋ยว ตอนเราจะขับรถขึ้นไปที่น้ำตกป่าละอู วันนี้เราตั้งใจที่จะไปดูดาวโดยแบบไม่ได้มีอะไรเตรียมตัวมาเลย ก็แค่ว่านึกว่าอยากจะมาก็มาเลย ที่ประจวบ เราจะขึ้นไปตอนนี้เวลาน่าจะ6 โมงกว่าทุ่มนึงมั้ง มันมืดแล้วมันมืดแล้วอะก็ไม่รู้กี่โมงไม่มีนาฬิกาเลยเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางข้างหน้าก่อน นี่คือเส้นทางที่เราจะขึ้นไปนะไปข้างหน้าตรงนั้น ข้ามไฟแดงไปเมื่อตื้อๆนั่นน่ะเราจะขึ้นไป ขณะที่เราขับรถขึ้นเขาหลังเราว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว หาที่นอนเถอะ เราเลยต้องหาที่นอนแล้วค่อยเริ่มต้นใหม่ตอนเช้า โอเคเช้าแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางไป ค่ายฤทธิฤชัยกันต่อ
ว่าคนยิงก็คือคุณธินกรเนี่ยนะคะ
จากจุดที่เราพักอยู่ออกไปต้องเดินทางอีกประมาณ 7-8 กิโลเพื่อจะขึ้นเขาไป ผ่านไปหลายทาง ป่าไม้เต็มไปหมด ระหว่างทางขับมันจะมีป้ายบอกเลยนะว่าจะให้ระวังช้าง ระวังสัตว์ป่าออกมาด้วย ต้องขับด้วยความระมัดระวัง ตอนแรกตั้งใจว่าจะหาที่พักข้างบนนี้นะแต่พอมาถึงค่ายปุ๊บ เห็นป้ายไหม บุคคลภายนอกห้ามเข้า โชคดีแล้วที่เราไม่ได้มาเมื่อคืนนี้นะไม่งั้นแย่แน่เลย ได้แต่ชมบรรยากาศข้างนอก น่าเสียดายมาก แต่มาก็ยังได้หายคิดถึงอยู่เด้อ แค่เห็นธงชาติก็คิดถึงแล้วครับผม เดินทางกันต่อไปน้ำตกป่าละอูกัน ตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำหรืออะไรสักอย่าง มันมีทางขับลงไป เลียบอ่างนี้ นั่งชมบรรยากาศสักนิดนึงแล้วออกเดินทางต่อไปให้ถึง น้ำตกป่าละอูจ่ายค่าเข้าคนละ50 บาท แล้วก็มีค่ารถด้วย40 บาท เรียบร้อย ระเบียบการใช้ อุ้ยเห็นป้ายไหม ไม่ส่งเสียงอื้อฉาว เห็นแล้วก็ อีหยังวะ เดินไปครับ ทางเดินช่วงแรกก็ไม่ได้มีอะไรนะ ไม่ได้สูงชันอะไรเท่าไหร่ เดินไปได้เรื่อยๆ พอขั้นที่2 ขั้นที่3เนี่ยจะเริ่มเป็นทางชันแล้วก็เป็น ทางป่ามากขึ้น มันไม่ได้เป็นทางให้เดินนะ เราต้องเลาะไปตามโขดหินอะไรเอาเองนะ ค่อยๆเดินตามเลาะหินขอบ ไป ดูไกลๆก็จะไม่ค่อยชันเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเกิดไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะ ชันนิดนึงนะ แต่ก็ เดินได้ อากาศค่อนข้างเย็นนะ แล้วก็ธรรมชาติสุดๆ น้ำตกนี่เย็นมาก ปลาเยอะ เก็บบรรยากาศเสร็จแล้วก็เดินทางกลับหาข้าวกินหิวแล้ว เจอร้านอาหารใต้ก็เหมือนเคยมากินแล้วนะ แต่ก็จำไม่ได้ว่าเคยหรือไม่เคย แต่ก็อร่อยดีรสชาติร้านนี้ เผ็ดมาก แต่ก็อร่อย ผักนี่ฟรีด้วย เขาให้มาฟรี อิ่มแล้วก็เดินทางกลับบ้านได้ จบภารกิจน้ำตกป่าละอูค่ายฤทธิ์ลือชัย ประจวบคีรีขันธ์